แต่ว่า พอดีช่างอ่ะลูกค้าจะมาดูระบบ เครื่องที่ไม่ต่อบล็อกกล่องบล็อกอากาศ ช่างก็เลยถอดกล่องบล็อกอากาศช่างยังไม่ได้ประกอบเลยไง
อืม
คราวนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นระบบ ท่อเดียวเข้าไปดันเนี่ย มาสู้ระบบกล่องบล็อกอากาศไม่ได้
อ่าอ่าอ่า
คราวนี้เฉพาะตัวนี้เนี่ย มันแตกต่างกัน ตัวนี้มันใช้เฉพาะห้อง ในพื้นที่ที่ สิบห้า ตารางเมตร สำหรับ หนึ่งหมื่นสองพัน BTU ถ้าตรงไปตามตารางเมตรที่เรากำหนดปั๊บจบ
อืม
อันนี้พอดีช่างช่างเพิ่งเพิ่งถอดกล่องบล็อกอากาศออกไป เดี๋ยวคุณลูกค้าจะไปรับเนี่ยปุ๊บนี่มีกล่องเดี๋ยวลูกค้าลองเช็คดูได้เลย
อ๋อได้ได้ได้
เดี๋ยวติดขัดในการประกอบเดี๋ยวคุยกับช่างได้เลย
ได้ครับ
ครับผมอันนี้อ่ะเดี๋ยวลองลองลองเดี๋ยวลองลองลอง basic นะ
นี่คือมันถอดหน้ากากถอดตรงนี้ใช่ไหมพี่
อ่ะ อย่างนี้นะฮะ นี่นะ คราวนี้อย่างนี้ ที่ บอกว่าสลับหน้ากากคืออย่างนี้ คือเฉพาะตัวแอร์เนี่ยมันจะแถมตัวนี้ไปอยู่แล้ว
อ่า
นะคุณลูกค้าก็แค่สลับหน้ากาก
ครับ
ให้ท่อลมล้อมออกมันออกด้านหลัง
พัดลมมีกี่ระดับ
สามระดับ
นี่ระดับ หนึ่ง สอง
อันนี้ระดับกลางครับ
สองใช่ไหม
อันนี้ระดับ low
อืม
low ยังแรง
แรง
ลอง high ดู นี่ high แรงกว่านี้จะล่อไหม
แรงกว่าเยอะ
แรงกว่าไหม
แรงกว่าเยอะ
มันเทียบกันไม่ได้หรอกครับ สำคัญคืออะไรไหม มีปัญหาเดี๋ยวช่างส่งทีมช่างเข้าไปดูแลให้
เออเห็นอยู่ ควบคุมจากตรงนี้ได้รีโมทได้
ใช่มีรีโมทได้ แต่คราวนี้เนี่ยพอดีว่าช่างเพิ่งถอดกล่องบล็อกบล็อกอากาศออกไป ไม่งั้นจะให้ลูกค้าเข้าไป test อยู่ข้างใน
อืม
แต่ช่างกล้าการันตีได้ว่า เต็นท์เอาโค นอนกันสามสี่คนเย็น
เย็นเย็นลมมันเย็น
คุณ คุณลูกค้าลองดูสิไหวไหมว่าว่าจะเอาตัว เก้าพัน BTU นี่คือไซส์อย่างนี้ฮะ เก้าพัน BTU หนึ่งหมื่นสองพัน BTU หนึ่งหมื่นห้าพัน BTU มันไซส์เดียวกันหมด คุณลูกค้าลองยกดู แน่นอนครับกำลังเครื่องมัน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 
ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่
ครับ
แต่อันนี้แม่งเบา
อ่ะนี่นี่ลองลองมาอยู่ตรงนี้ลองอยู่นี่คุณลูกค้าลองมาอยู่ตรงนี้ เป็นไง
ถึง ถึงนี่เลยเว้ย
Natural เท่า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 นี้ไหม
ไม่ไม่
Natural เก้าพัน BTU
ใช่ใช่เข้าไป
แรงอย่างนี้ไหม
ไม่เท่านี้มาไม่ถึง มาไม่ถึงตรงเนี้ย
อ่ะไม่ถึงใช่ไหม
ไม่ถึงไม่ถึง
สำคัญนะ ท่อเนี่ย ต่อไปได้อีกสามเมตร
อืม
โดยที่ทางผมการันตี
ลงไปถึงแน่นอนเพราะว่ามันแรง
อ่ะ
นี่เบาสุดใช่ไหม
นี่แรงสุด
อ๋อนี่แรงสุดเออ
ครับใช่
อ๋อนี่แรงหนึ่งสองสามอันนี้อุณหภูมิ
ใช่
อันนี้สวิง
ใช่ และคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวคุณลูกค้าไปถึงบ้านปั๊บประกอบไม่ถูกปุ๊บเดี๋ยวเรา call วิดีโอคุยกัน
ได้
เรา call วิดีโอแรงไหมแรงไหม
แรงแรง
แรงกว่า Natural ไหม
อ๋อมันก็แค่สลับอันนี้
ใช่ลองดึงเลยครับ
อันนี้ก็ลมร้อนออกนี่เลย
ใช่เลย คราวนี้เนี่ยในกล่อง box set ของเขาเนี่ย เขาจะมีครบหมดเลย
ผมจะได้ท่อสามอัน
คุณได้ท่อสองอันรวมนี้ไปไปในสามอัน
เป็นสาม
คุณรวมข้อต่อไปหมดเลยครบทุกอย่างเลย
ตามรูปที่พี่
คุณ คุณไม่ต้องซื้ออะไรอีกแล้ว
อ๋อคือมันจบแล้วถูก
มันมันรับการใช้งานทุกรูปแบบ
แล้วเวลาล้างอ่ะ
ล้างเองก็ได้
เหรอ
เรามีคลิปวิดีโอ
โอเค
หมด
รู้เรื่อง
แต่ถ้าเกิดว่าขี้เกียจที่จะถอดขี้เกียจที่จะแกะ เดี๋ยวโทรหาศูนย์
นี่คือน้ำ
เดี๋ยว อันนี้คือน้ำไม่ต้องไปยุ่งมันครับ
มันหมุนของมันได้
มันหมุนหมุนเวียนเอง ล้างเองก็ได้แต่ถ้าขี้เกียจจะล้างเดี๋ยว add ไอ ดี ไลน์ เดี๋ยวช่างวิ่งเข้าไปดูแลให้
ได้
service ให้ ลมแรงไหม
ชอบตรงนี้แหละ
โอเคไหม
โอเค จัดเลยพี่
โอเคครับได้เลย นะ